ภาพสุดอบอุ่น แต๊งค์พงศกรลั่นขอบคุณเบิร์ดแฟนแตงโมทำเสื้อยืดให้ เรียกว่าเป็นภาพที่มองแล้วรู้สึกชื่นใจจนอธิบายไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มแต๊งค์พงศกรได้ออกมาโพสต์รูปคู่เบิร์ดแฟนของนักแสดงสาวแตงโมภัทริดา หรือแตงโมนิดา โดยขอบคุณที่หนุ่มเบิร์ดที่ทำเสื้อยืดที่แตงโมช่วยออกแบบ และชอบลายนี้มากตอนที่ยังมีชีวิตมาให้ ซึ่งได้เขียนแคปชั่นว่า วันนี้ไปหาคุณเบิร์ดที่บ้านมา คุณเบิร์ดบอกว่าตั้งใจทำเสื้อยืดให้ผมและภรรยาด้วย ขอบคุณมากนะครับ และเวลาต่อมาหนุ่มแต๊งก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวที่มีตน ลูกและภรรยา พร้อมถือเสื้อยืดที่หนุ่มเบิร์ดนำมาให้ ซึ่งเขียนแคปชั่นไว้ว่า มาแล้วลูกจ๋า rare item เสื้อยืดหายากที่สุดแล้วในตอนนี้ ขอบคุณคุณเบิร์ดมากนะครับ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่น IG อาทิ มิตรภาพที่สวยงาม ดีต่อใจ น่ารักที่สุด และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ